มา
เอาไปไปเล่นอย่าไปทำหมานะลูก
ขอปิ้งไก่ไหม
ไปไหนน่ะไปไหนน่ะ ไปเลยละเลยละ <laughs> วันนี้มันไปเล่นอยู่ผลก็พี่ออมไปเล่น ก็พี่ออม <laughs>
เดี๋ยวให้นั่งพักพิงได้เลย
มานี่มา
นั่งบนก่อน
พี่อุ้มหน่อยพี่อุ้มหน่อย ไหนไหน เดี๋ยวเราจะวิ่งแถวนี้ก็ได้นะวิ่งออกกำลังกาย พาน้อง
วิ่งได้เลย
เอาจับดีๆลูกจับดีๆ
ไปหาน้องกัน
<laughs> อ้าวน้องคือบ่ไป <laughs> พี่ออมเฮ็ด พี่ออมทำ <laughs> มานี่มานี่
สีอันนี้สู้สู้สีอันนี้สู้สู้แบบ
ไอพี่ออมทำอะไร
มานั่งแบบสมาธิค่ะ
น้องนั่งน้องนั่งพักก่อน น้องนั่งนะจ๊ะ
โอ้ยลมเย็นมาก อยากนั่งอย่างเดียวเฮ้ยรถมา
วิ่ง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  ตาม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 น้องตามน้องตามน้องตามน้อง ตามน้องตามน้องตามน้องให้ทัน ไปไปเล่นตั้งฝนไป <laughs> หนึ่งสองสามตูดลงเลยบูม <laughs> หนึ่งสองสาม เฮ้ยได้ได้ ไปเลย จับใจ อ้าวน้องคือห้างนี่
เราแพ้มึงนะ
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วน้องไป เอาใหม่เอาใหม่ หนึ่งสองสามไปเลย น่ะน่ะ น้องชอบใจเลย น้องไปน้องไป หนึ่งสองสาม หนึ่งพี่มาแล้ว ไปไปอีกไปอีกลูกไปไปอีกไปอีก ไปลูกไป พี่ปาขึ้นพี่ปาขึ้น เอาน้องเอาตรงนี้เหรอหนึ่งสองสามไปเลย พี่มาแล้วพี่มาแล้วโอ้ ไปเลย มาแล้วพี่มาแล้ว ไปเลย อมลงอมลง ล้มล้มลูกล้มล้มนะ
ปอมาเล่นด้วยไหม
หนึ่งสองสามไปเลย
นี่โอปอเล่นด้วยไหม นี่เล่นด้วยไหมเนี่ย พี่จ้า รู้ แค่เขาตัวใหญ่เขาเป็นพี่เขาเป็นน้องไม่ใช่เขาไม่ได้อยู่อนุบาล3นะ
จ๊ะ
เขาอยู่ป.4 อะ หนูอยากอยู่แปลว่าเขา ใช่
สองสาม ไปเลย <laughs> พี่มาแล้วพี่มาแล้ว จ๊ะเอ๋ <laughs> น้องจะกลับบ้านไหมจ๊ะ ค่ำแล้วนะจ๊ะ กลับบ้านแล้วนะ
แต่หนูไม่กลับ
อ๋อไม่กลับเหรอเล่นคนเดียวได้เหรอลูก
ไม่
ดูรถด้วยดูทางด้วย นั่นไพ่นั่นไพ่น่ะ
ย่ามาตามแล้ว
ใช่ไหม ใช่ย่าหรือเปล่า
ใช่ คุณย่า
เอาน้องขึ้นมา
กลับกันเลย
น้องขึ้นขึ้นสิ
น้องออม
เด้น้องหิวข้าว
ออมขึ้นก่อน
บายบาย
ไปไหน เดี๋ยว พี่ขึ้นก่อนไป
ซื้อปิ้งไก่ให้หิวข้าวไหม
ไป ไป
เดี๋ยวเล่นจนเท้าดำเลย
เออลูก ภูมิเท้าดำไหมครับ ภูมิเท้าดำไหมครับ
ผม
ถือดีๆลูกถือดีๆถือดีๆถือดีๆ เดี๋ยวย่าซื้อปิ้งไก่ให้
สามคนเป็นสี่คนเลย น้องออม ถึงบ้านแล้ว
มือดำหมดเลย
น้องภูมิใกล้ถึงบ้านแล้ว
ดำแล้วไปล้างมือ
อาบน้ำเลย อาบน้ำกันหมด
จึ๊บไป
นะเอาน้องลงทางไหนลูกน้องลงทางไหน
ทางนี้เออเก่งมาก
ทางโน้นนะทางโน้นนะ เข้าบ้านแล้ว
โอ้น้องคือดำกากแต่ก้น
มันเล่นแบบข้าวก็ได้เมีย ให้น้องกินด้วยลูกให้น้องกินด้วย
เอาให้น้องที่ละลูก
ให้น้องกินน้ำให้น้องกินน้ำน้ำลูก
น้องหิวน้ำ เสร็จแล้วขวดนุ่มมันก็ไปอยู่บ่
นี่เดี๋ยวอยู่ในกางเกง
นุ่มไปแล้วบ่
ยังเหลืออยู่นิดนึง